สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทองโหราพยากรณ์ และขอต้อนรับท่านผู้ชมรายใหม่ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีพฤษภประจำเดือนเมษายน 2565 เป็นการทำนายชาวราศีพฤษภโดยใช้หลักโหราศาสตร์ไทย เป็นการทำนายโดยภาพรวมของชาวราศีพฤษภโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาเกิด และลัคนาราศีพฤษภท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน 2565 ขอกำลังใจจากท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปดีๆ อย่างต่อเนื่อง คลิปนี้จะเป็นคลิปเฉพาะกิจ ชาวราศีพฤษภจะพูดถึง ดาวใหญ่ ดาวพฤหัส ในวันที่ 8 เมษายน 2565 ดาวพฤหัสย้ายจากราศีกุมเข้าไปที่ราศีมีน จะส่งผลอย่างไร ของชาวราศีพฤษภเราจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการทำนาย ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาเกิด และลัคนาราศี ดาวพฤหัสกำลังจะย้ายเข้ามาในจุดที่ดีในรอบ 12 ปี ดาวพฤหัสโคจรย้ายเข้าราศีมีน ในทางโหราศาสตร์ ถือได้ว่าดาวพฤหัสเป็นดาวประธานใหญ่ ดาวศุภเคราะห์ เป็นดาวบุญใหญ่ หมายถึงการเติบโต การขยับขยาย โชคลาภ ความสำเร็จ การได้รับโอกาส การช่วยเหลือสนับสนุน และเมื่อดาวใหญ่ ย้ายเข้าไปในราศีใด ก็จะส่งเสริมให้ราศีนั้นได้รับแต่สิ่งดีๆ การย้ายของดาวพฤหัสเข้าสู่ราศีมีน ชาวราศีพฤษภ จะมีผลอย่างไร ดาวพฤหัส ดวงเดิมเป็นเจ้าเรือน กัมมะ เข้ามาสู่ภพลาภะ จึงเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสำเร็จ โชคลาภผู้ใหญ่สนับสนุน มีความสำเร็จ มีความก้าวหน้า และดาวพฤหัส ยังได้รับตำแหน่งเกษตราธิบดี เกษตราธิบดีคือ ความมั่นคง ความมั่งคั่ง โอกาสแห่งความสำเร็จ ความสมหวัง กำลังจะให้สิ่งดีๆกับชาวลัคนาราศีพฤษภ ดาวพฤหัส เข้ามาเกื้อหนุน ส่งเสริม สนับสนุน ชาวราศีพฤษภ หลังจากวันที่ 8 เมษายน 2565 ชาวราศีพฤษภ จะได้รับความสำเร็จ ความก้าวหน้า โชคลาภ และ ดาวพฤหัสยังได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ชาวราศีพฤษภ จะมีความโดดเด่นด้านการงาน ได้รับความสนับสนุนจากผู้ใหญ่ มีโอกาส ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับด้านการงาน ผู้ใหญ่จะมองเห็นผลงานและให้การสนับสนุนด้านการงาน มีโอกาสได้รับการส่งเสริมด้านการงาน ทำสิ่งใดก็จะ สำเร็จ ด้านโชคลาภ ดาวพฤหัสย้ายครั้งนี้ จะส่งผลให้ชาวราศีพฤษภ มีโอกาสด้านโชคลาภ ดาวพฤหัส ย้ายเข้าเจ้าเรือนตนเอง พบลาภะ และได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี มีความ มั่นคง ความมั่งคั่ง และยังมีดาวอาทิตย์ โคจรเข้าร่วมราศี ดาวอาทิตย์ ได้ตำแหน่งคู่มิตร ส่งเสริมและสนับสนุนกัน ดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนพันธุ พันธุคือบ้านรถยนต์อหังสาริมทรัพย์ ด้านการเงิน ดาวพฤหัสย้ายมาครั้งนี้ จะส่งผลด้านการเงิน ของชาวราศีพฤษภ อยู่ในเกณฑ์ที่ดี หาเงินคล่องตัว มีรายได้หลายทาง มีข่าวดีด้านการเงิน มีดาวการเงิน คอยให้ความสนับสนุน ก่อนจบคำทำนาย ขอกำลังใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ ให้แอดมิน ทำคลิปดีๆอย่างต่อเนื่อง